ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พนมเพ็ชรฟาร์ม จะพามาพบกับสวนเกษตรพ่อใหญ่เหลา อำเภอสตึกบุรีรัมย์นะคะ สุดยอดค่ะ เป็นสวนผสมจริงๆ มีมะเขือเทศ นี่ผักบุ้งจีน นี่มีข้าวโพด ทางโน้นเป็นมะเขือนะคะ มะเขือเทศด้านนี้ก็มีเป็นผักปลอดสารพิษค่ะ เดี๋ยวพาไปดูผักชายา ผักผงชูรส นี่ค่ะ ผักชายา คะน้าเม็กซิโกนะคะ เขาจะเรียกสั้นๆว่าผงชูรส นี่ค่ะ สวยงามมาก ปลอดสารพิษค่ะ เก็บไปบางส่วนแล้ว เดี๋ยวไปดูด้านโน้นกันค่ะ ตรงนี้เป็นสระน้ำนะคะ นี่มีสะเดาด้วย สะเดามันทวาย สะเดาก่อนฤดู นี่ค่ะมะเขือเทศสวยๆ สวยงามค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านโน้นกันนะคะ ผักชีหูกระต่ายก็มี ผักชีใบเลื่อย อันนี้ก็เป็นคะน้าเม็กซิโก หรือผักชายา ผักผงชูรสค่ะ อันนี้ปู่กำลังเพาะอะไรเอ่ย มีสะระแหน่ด้วย อันนี้ต้นพุทรา พุทราอะไรเดี๋ยวไปถามปู่กัน สะระแหน่ อัญชันก็มี เนี่ยค่ะ มีทุกอย่างค่ะ ข้าวโพดก็มี เดี๋ยวไปถามกันค่ะว่าปลูกมะเขืออะไรอยู่ อันนี้มะเขือ นี่ มีคนมาช่วยไดย่าด้วย มาดูมะเขือเทศกันนะคะ ฝั่งนี้ อันนี้เป็นมะเขือเทศพันธุ์ลูกใหญ่ สวยงามมากค่ะ ดูระบบน้ำ โน่น ระบบน้ำ ดูดมาจากตรงโน้นค่ะ ตรงสระ แล้วก็ปล่อยมาลด มะเขือเทศแล้วก็มะเขือตรงด้านนี้นะคะ นี่ ตอนนี้กำลังมีมะเขือเทศสวยงาม พาไปพบกับคุณปู่กันค่ะ ค่ะ คุณปู่สวัสดีค่ะ กำลังลงช่องพนมเพ็ชรฟาร์ม
เป็นไง
<laughs> เจ้าของสวนเกษตร
โอ้
ปู่เหลา สตึกบุรีรัมย์ค่ะ นี่
เออ
อันนี้มะเขืออะไรคะปู่
มะเขือ เขาเอิ้นจะได้ดอก บักมะเขือคื
มะเขือคืน
นกรอบ
อ๋อ
คืนกรอบ
สีขาวๆเหรอคะ
ไม่ขาวเลย
มะเขือเจ้าพระยาวป่ะ
บ่แม่นเขือมันเป็นพันธุ์มะเขือคืนแต่เขามาเฮ็ดให้มันกลายพันธุ์เป็นมะเขือ
มะเขือเจ้าพระยาวไทย อือฮึ
กรอบนะ
อืม
เนื้อมันกรอบๆนะ มันเลยอร่อย
ค่ะ อ๋อ
มันไม่ขมขื่นเหมือนพันธุ์เดิม
เนื้อกรอบอร่อยนะคะ
นั่นแหละ
เดี๋ยวขอดูหน่อย ลูกหายไปไหนหมด
นี่
ทางไหนเอ่ย
มันเป็นอย่างนี้
อ๋อ ไหนคะ ไหนปู่ อ๋อ ภาษาอีสานเรียกว่าอะไรนะ มะเขือ
บักเขือคืนอหย่างคือคืนพลอยเขาเอิ้นนะ
<laughs>
เขือคืน
อ๋อ
กรอบนะพลอยนั่นคือกรอบภาษาไทย
อ๋อ โอเคค่ะ
คือคืนพลอย
อ่า <laughs> กรอบกรอบ
คนที่รับไปขายให้เขา บ่ตอบสนองสิลื้อเด้นี่
อ๋อ
ลื้อเป็นอย่างอื่นไปแล้วเด้นี่
ค่ะ แล้วก็มาปลูกใหม่
ไม่เอามะเขือแล้วที่นี่
อ๋อ
จะปลูกเป็นพืชอายุยืน
อ๋อ ตอนนี้
พืชแบบ
อ๋อ จะเอาผลไม้มาปลูก
ปลูกที่เดียว ปลูกที่เดียวตลอดชีพ
อ๋อ <laughs> ค่ะ ตอนนี้เป็นสวนผสมเลย
คือพื ชแบบนี้มันต้องฉีดยาต้องเสี่ยงนะ
จ้า
พืชแบบบ่ฉีดยามันมีอยู่คนบ่ปลูกเอง
อือหือ
คนเฮามองหาบ่เห็นของดีคือ
โอเคค่ะ <laughs> ตอนนี้ที่สวนมีมะเขือ
มางมอยู่แต่ของที่อัน
มะเขือ
จัดการยากบริหารจัดการยากอยู่นี่
จ้ะ เนาะ
คันว่ามันดีก็บ่เห็นคนรวยเพียงเห็นแต่หมู่นี่
เนาะ
ก็เลยขอเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นซะ
<laughs>
รวยบ่รวยก็ให้มันรู้
จ้า โอเคค่ะ
แต่มันต้องบ่รวยอยู่แล้วล่ะคนน่ะ
<laughs>
ถึงขับฟัน
โอเคค่ะ เดี๋ยวพาไปดู
แค่ได้กิน
<laughs> นี่ทำร่องน้ำด้วย เก็บมะเขือ
เกี่ยวว่าเขาว่ารวยอยู่คือรวยอันนั้นเท่านั้น
รวยความสุข
รวยความสุข
ใช่
ความเพลิดเพลินพะนะ
แล้วก็รวยสุขภาพใช่ไหมคะปู่
นั่นแหละ
โอเค
เพราะว่าเฮา เฮ็ดสารปลอดสารพิษเด้
เนาะ ผักปลอดสารพิษ จ้ะ นี่อันนี้มะเขือ
คือพืชที่ปลูกต่อไปนี่มันสิบ่แม่นพืชต้อง ใช้เคมีนะ
จ้ะ
เอาขี้งัวปุ๋ยคอกแล้วก็
อ่ะฮะ
พืชแบบนั้นมันแมลงบ่ไปใกล้บ่ใกล้จะได้มันเป็นธรรมชาติเนาะ
อ๋อนึกออกแล้วเพื่อใช้แรงอย่างเดียว
<laughs>
ใช้แรงใช้แต่แรง
พูดใช้แรงอย่างเดียว
เราต้องออกแรงอย่างเดียว
ใช
บ่ต้องใช้เงินมาเป็นทุน
่
ใช้แรงเป็นทุน
<laughs>
แล้ว มันก็มีความสุขบัดนี้
เนาะมีความสุขเนาะ
นั่นแหละ
ไหนยังไม่ได้ร้องเพลง
ใช่ค่ะ
คือเฮาเพลิดเพลินอยู่กับ
เลยร้องเพลงด้วย
<laughs> ใช่
พืชที่เฮาเฮ็ดนะ
เมื่อกี้ถ่ายจากตรงโน้นตั้งแต่คณะเม็กซิโกข้าวโพดแล้วมันก็สวยอะ <laughs> มาแล้วมันได้กินด้วยเนาะปู่เนาะได้ขายด้วย
คือมีง่ายหนึ่ง เท่า เรื่องที่บ่ให้ฟังง่ายหนึ่งอยู่
อ่า
วังน้ำเขียวเนาะ
ค่ะ
เราเคยเป็นข้าราชการครูเนาะพอเกษียณแล้วเรามาเฮ็ด
อือฮึ
สวนหม่อนเนาะ
ค่ะ
บัดนี้สวนหม่อนนี่บ่ได้ฉีดยานะ
อ๋อ
เราว่ามีความสุขอากาศก็ดี
มันเบอรี่ อ่า
งานที่เฮ็ดอยู่นั่นมันก็ บ่มีสารพิษนะ
อือฮึ
มันปลอดภัยนะคือปิดออกใส่เข้าปากได้เลยนะบ่ต้องไป่ล้างกันยังได้นะ
ใช เพื่อสุขภาพเนาะ
เราก็เลยมีความสุขบัด
ใช่แค่มีผักเพื่อสุขภาพผลไม้ก็มีความสุข
นั่นแหละ
โอเคค่ะ
อันดีว่าเป็นครูตอนนั้นแกว่า ยายนั่นว่านะ
<laughs> จ้ะ <laughs> โอเคแล้วปู่สั่งมายัง
อิหยังสั่งแล้ว
ที่บอกว่าเห็นปุ้ยบอกว่าสั่งมาแล้ว
สั่งมาแล้วอยู่
แต่ยังไม่ถึงใช่ไหมคะ
ของนครพนม
อ๋อโอเคค่ะ
สวนจากนครพนม
คราวนี้ปู่ก็จะมาปลูกมอนเบอรี่ด้วย
อันนี้แค่นี้ได้3ต้นเท่านี้นี่
มะเขือ อ๋อ
ที่เฮ็ดอยู่นี่ แปลงนี่แปลงมะเขือนี่ได้3ต้นเท่านี้นี่
โอเคค่ะ
เพราะมันห่างกัน4เมตรเด้
ค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาชมมอนเบอรี่ปู่เหลากันตอนนี้เราชมสวนเกษตร
นั่นแหละ นั่น
ผสมผสานกันไปก่อนนะคะโอเคค่ะ
บัดนี้พอเฮ็ดได้แล้วสิตั้งชื่อว่าสวนชวนเที่ยวนะบ่ว่าชวนชมถ้าชวนชมคือดอกไม้เนาะ
ค่ะใช่ ใช่ใช่
<laughs> เป็นชื่อของดอกไม้
<laughs> โอเคค่ะ <laughs>
เอาเป็นสวนชวนเที่ยวดีกว่า
เดี๋ยวเราพาไปชมรอบๆกันก่อน
พอมาเที่ยวนี่
ทางเรามีบ่อปลาด้วย
คนชมนี่ก็สิเอาเข้าปากเรื่อยๆเด้
จ้า
หยิบได้เข้าปากเลย
<laughs> โอเคค่ะ
บ่ได้ล้างมือ
เนี่ยค่ะ
ผมกินมั้ง กินไปเรื่อยๆก็เห็นเขาอันเขามาชมคนดู
เดี๋ยวจะพาไปชมบ่อปลา
ผมเคยกินนะเข้าปาก
โอเคค่ะวันนี้ เมื่อกี้อันนี้สวนคุณปู่เหลานะคะ ด้านนี้จะเป็นป่าเป็นสระใหญ่ค่ะตอนนี้น้ำเริ่มยุบแล้วข้างในจะมีปลานะคะมีทั้งบัวแล้วก็มีปลามากมาย ที่จำได้นะคะเมื่อปีก่อนเอาปลามาปล่อยไว้เยอะมาก เนี่ยมันจะอยู่ข้างในเนี่ยค่ะเป็นปลาทับทิมค่ะ เยอะมาก นี่ค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ